ของแรงแบบไม่มีใครเทียบ นี่คือสิ่งที่หลายคนรอคอยเมื่อพูดถึงความสามารถของชิป M ห้า บน MacBook Pro 14 นิ้วที่ล่าสุดได้สร้างสถิติใหม่บนแพลตฟอร์มทดสอบ Geekbench 6 ทั้งในด้านความเร็วและประสิทธิภาพ ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญที่ Apple ทำให้วงการคอมพิวเตอร์และแท็บเล็ตต้องตื่นเต้นกันอีกครั้งสัปดาห์ที่ผ่านมา Apple ได้เปิดตัว MacBook Pro รุ่นใหม่ขนาด สิบสี่ นิ้วพร้อมชิป M ห้า ซึ่งเป็นการอัปเกรดขึ้นจากรุ่น เอ็ม สี่ ที่เคยสร้างชื่อเสียงไว้ไม่น้อยรวมถึง iPad Pro ที่ก็ได้รับการอัปเกรดเป็นชิป M ห้า เช่นกันทั้งสองอุปกรณ์นี้มาพร้อมคอ ความสามารถที่เหนือชั้นกว่าเดิมอย่างชัดเจน ซึ่งหลายคนอาจสงสัยว่าแล้วผลทดสอบบน Geekbench 6 จะเป็นอย่างไรบ้าง และนี่คือจุดที่น่าตื่นเต้นที่สุด ผลทดสอบระบุว่าชิป M ห้า รุ่นใหม่ที่ใช้ใน MacBook Pro ทำคะแนน Single Core ได้สูงถึงประมาณ สี่พันสามร้อยสี่สิบเก้า แต้ม ซึ่งเป็นคะแนนสูงสุดเท่าที่เคยมีการบันทึกไว้ในวงการ Mac และ PC บนแพลตฟอร์มนี้เลยทีเดียว ซึ่งทำให้มันเร็วกว่า M สี่ Max ที่เคยทำได้ สามพันเก้าร้อยสิบสี่ แต้ม รวมถึงยังทำคะแนนเหนือชิป AMD Ryzen เก้า ห้าเก้าห้าศูนย์ X สาม ดี ที่ทำได้ สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า แต้มด้วยนอกจากนี้คะแนน Multi Core ก็สูงถึง หนึ่งหมื่นแปดพันสิบเอ็ด แต้มซึ่ง เพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ MacBook Pro รุ่น เอ็ม สี่ เมื่อปีที่แล้วที่ทำได้ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบหก แต้มชิป M ห้า ที่ถูกทดสอบเป็นรุ่น ซี พี ยู แบบ สิบ คอร์ ประกอบด้วย สี่ P C O R E S กับ หก E C O R E S ซึ่งแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพที่ก้าวกระโดดและน่าประทับใจอย่างมากสำหรับ iPad Pro ชิป M ห้า ก็ไม่ได้แพ้ใครทำคะแนนใกล้เคียงกันที่ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนนในด้าน Single Core และ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คะแนนใน Multi Core ซึ่งนับเป็นความสามารถที่น่าทึ่งและน่าจับตามองอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่รอคอยการมาของอุปกรณ์ใหม่จาก Apple ทั้ง MacBook Pro และ iPad Pro ที่ใช้ชิป M ห้า แต่ตอนนี้ก็ต้องรอกันต่อไปเพราะยังไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการจาก Apple ว่าจะวางจำหน่ายเมื่อไหร่แต่แน่นอนว่าความแรงของชิปตัวนี้กำลังจะเปลี่ยนวงการคอมพิวเตอร์และแท็บเล็ตอย่างแน่นอนคุณคิดอย่างไรกับการก้าวหน้าที่น่าทึ่งนี้ แล้วคุณเชื่อหรือไม่ว่าในอนาคตเราอาจได้เห็นชิปที่แรงขึ้นกว่านี้อีก